มาเรียนที่โรงเรียนไทย พูดภาษาไทย แล้วก็ทำคลิปด่าคนไทย อ้าว มันเจ๋งไหมล่ะ มันแจ๋วไหมล่ะ ทหารไทยร่วมลาดตระเวนชายแดนกับทหารเขมร ทหารไทยแบ่งข้าวให้ทหารเขมรกิน ผลสุดท้ายทหารเขมรเข้ามาลอบวางกับระเบิดจนกระทั่งทหารไทยขาขาดไปหลายนาย เออ มันดีไหมล่ะ มันน่าคบเป็นเพื่อนไหม มันน่าจะมาเป็นเพื่อนบ้านไหมไอ้หอกข้างแครกเนี่ย มันทำร้ายเราทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกัน ถ้าข่าวนี้เป็นความจริง เราจะดีใจมาก ไม่ใช่มีหลักฐานเอาไว้แล้วว่ามันว่ามาวางระเบิดแล้วก็เงียบกริบ ไม่ฟ้องอะไรมันสักอย่างมันละฟ้องเอาฟ้องเอาฟ้องแต่เรื่องโกหกมันก็ฟ้อง ถ้าเราฟ้องประชาคมโลกจริงๆ เราก็จะดีใจมาก ต้องเอามันบ้างไปใจดีไปเกรงใจอะไรมันกันนักกันหนาไอ้เขมรน่ะ และจะไปเอาอะไรกับเขมร ขนาดทหารเขมรมามาเสียมารยาทกับท่านทูตทหารน่ะ เออ มันยังไม่เคยที่จะขอโทษอย่างเป็นทางการเลย มันมาแก้ตัวข้างๆคูๆว่าทหารน่ะเมา เออ ทหารมึงเมาหรือทหารมึงเข้ามากวนบาทา มึงเอาให้แน่นะไอ้วุ้นเส้น